สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Develop Property Channel นะคะ วันนี้นะคะจะเป็น อี พี แรกสำหรับช่องของเรานะคะ ช่องของเราจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเริ่มต้นสร้างสู่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันอยากจะมาเล่าจะมาแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการสำรวจสีผังเมืองกันนะคะ ว่าก่อนที่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือว่า Developer เนี่ยนะคะ ก่อนที่เขาจะสร้างบ้านขายกันนะคะ หรือเขาจะสร้างหอพักกันเนี่ยนะคะ เขาจะมีขั้นตอนวิธีการสำรวจสีผังเมือง หรือว่าคัดแยกสีผังเมืองกันอย่างไรนะคะ เพราะว่านี่เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเอามากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่กำลังวางแผนจะเริ่มต้นสร้างอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเป็น Developer นั่นเองนะคะ เราจึงอยากจะมาแนะนำถึงวิธีการสำรวจสีผังเมืองกันนะคะ ว่าที่ดินแต่ละประเภท แต่ละเขต แต่ละพื้นที่นะคะ สามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ โดยในพื้นที่จังหวัดเดียวกัน แต่มันต่างเขตกัน อาจจะสามารถทำประโยชน์ได้แตกต่างกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีข้อกำหนด มีข้อกฎหมายบังคับเอาไว้ว่าพื้นที่นี้นะคะ อาจจะอนุญาตให้ทำได้แค่การเกษตรนะคะ หรือว่าพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ อาจจะอนุญาตให้ทำการอุตสาหกรรม ได้แค่อุตสาหกรรมอย่างเดียวนะคะ เขาจะแยกเป็นเขตเป็นโซนอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านะคะ การอุตสาหกรรมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นพื้นที่ห่างไกลชุมชนนะคะ เพราะว่าพื้นที่อุตสาหกรรมหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะ เขาจะมีการปล่อยควันพิษ มีมลพิษหรือว่ามลภาวะต่างๆนะคะ อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของชุมชน จึงจำเป็นจะต้องแบ่งเขตอุตสาหกรรมออกไปอยู่นอกเขตพื้นที่ชุมชนนะคะ เรามาดูหลักเกณฑ์ในการแบ่งตามกฎหมายในประเทศไทยกันนะคะ เขาอ้างอิงตามกฎหมายผังเมืองกันนะคะผู้ชม โดยการกำหนดพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะคะ ออกเป็นสี เป็นเขต เป็นพื้นที่นะคะ ว่าพื้นที่นี้ใช้ประโยชน์แบบนี้ หรือว่าเขตพื้นที่นั้นใช้ประโยชน์อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่นะคะ เขาจะมีการทำการจัดสรรให้เป็นระบบระเบียบ ซึ่งถ้าไม่มีกฎหมายผังเมืองนี้ออกมาบังคับใช้นะคะ การจัดการในชุมชนแต่ละชุมชนนะคะ ก็จะดูวุ่นวาย ชุมชนต่างๆ ก็จะดูแออัดมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ายกตัวอย่างกันง่ายๆนะคะ ถ้าเราอ่ะอยากจะสร้างบ้านของเราเอง หรือว่าเราจะอยู่อาศัย อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงมีกฎหมายผังเมืองนี้ออกมา เพื่อที่จะแบ่งสัด แบ่งส่วน แบ่งโซน การใช้งานใช้สอยประโยชน์ต่างๆ อย่างเช่น โซนนี้ทำการเกษตรนะคะ โซนนี้ให้ทำการอุตสาหกรรมนะคะ หรือว่าโซนนี้ให้เป็นการพาณิชยกรรมอย่างเดียวเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคน เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ คือการสำรวจผังเมือง การแยกประเภทของผังเมืองนะคะ สามารถแยกได้ทั้งหมดเป็นหกประเภทนะคะ เขาแบ่งเป็นโซนสีต่างๆนะคะ รวมได้ทั้งหมด สิบสาม สีนะคะ ในแต่ละประเภทแต่ละสีนะคะ เขาจะจำกัดขอบเขตเอาไว้อย่างชัดเจนกันนะคะ เรามาดูกันที่ที่ดินประเภทที่หนึ่งนะคะ เขากำหนดให้เป็นสีเหลือง เขาแยกเอาไว้เป็นสามสีนะคะ จะแยกตามรหัส รหัสยอยักษ์หนึ่งถึงยอยักษ์สี่ ยอยักษ์หนึ่ง เราจะเห็นกันได้ว่าที่ดินประเภทนี้นะคะ จะอยู่นอกชานเมือง เป็นการอยู่อาศัยหนาแน่นน้อย สามารถสร้างได้เฉพาะบ้านเดี่ยวนะคะ เรามาดูกันที่รหัสยอยักษ์สองเป็นต้นไปนะคะ สามารถสร้างทาวน์เฮาส์ได้นะคะ รหัสยอยักษ์สามเป็นต้นไปนะคะ สามารถสร้างอาคารชุดขนาดเล็กและขนาดกลางได้นะคะ หรือเรียกกันง่ายๆว่าสร้างตึกสูงได้ไม่เกินแปดชั้นในพื้นที่ สี่พัน ตารางเมตร ต่อไปเป็นสีส้มนะคะ รหัสยอยักษ์ห้าถึงยอยักษ์เจ็ด เป็นที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลางนะคะ สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ทุกประเภทนะคะ สร้างเป็นอาคารชุดที่มีเนื้อที่เกิน หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะคะ จะต้องตั้งอยู่ริมถนนที่มีเขตทางไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตรนะคะ ให้เว้นระยะห่างจากถนนเมนหลักเข้าไป สามสิบ เมตร จึงจะสามารถสร้างเป็นอาคารชุดได้นะคะ หรือว่าอยู่ในระยะ ห้าร้อย เมตรจากรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนนะคะ ซึ่งเรียกกันง่ายๆว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการสร้างประเภทคอนโด หรือว่าตึกสูงนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชม ต่อไปเป็นสีน้ำตาลนะคะ รหัสยอยักษ์แปดถึงยอยักษ์สิบ เป็นที่ดินประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นสูงนะคะ เป็นที่ดินที่มีมูลค่ามี value อยู่ในใจกลางเมืองนะคะ เนื่องจากว่าที่ดินประเภทนี้นะคะ มีมูลค่าสูง จึงสามารถสร้างได้ทุกประเภทนะคะ เรามาดูกันที่ที่ดินประเภทที่สองนะคะ เขากำหนดให้เป็นสีแดง เป็นประเภทพาณิชยกรรมนะคะ รหัสพอพานหนึ่งถึงพอพานห้านะคะ สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้และมีข้อจำกัดน้อยกว่าที่ดินสีอื่นนะคะ ที่ดินประเภทนี้นะคะ เขาต้องการให้เป็นการพาณิชยกรรม หรือว่าเขตพื้นที่นี้นะคะ เขาต้องการให้ทำการค้าขาย แต่ว่าเราสามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะ แต่ต้องขออนุญาต ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ในเขตเยาวราชนะคะ เรามาดูกันที่ที่ดินประเภทที่สามนะคะ เป็นประเภทอุตสาหกรรมนะคะ แบ่งโซนสีได้เป็นสามสีนะคะ เขตสีม่วงเป็นที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้า ซึ่งในพื้นที่นี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรีเป็นต้นไปนะคะ เรามาดูกันที่เขตสีเม็ดมะปรางนะคะ นี่ก็เป็นที่ดินประเภทคลังสินค้าเช่นเดียวกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทย เขาจะแยกโซนคลังสินค้าโซนอุตสาหกรรมอย่างชัดเจนนะคะ เขตสีม่วงอ่อน เป็นที่ดินประเภทอุตสาหกรรมเฉพาะกิจนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการประมง อุตสาหกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเป็นต้นไปนะคะ ต่อไปเรามาดูที่ดินประเภทที่สี่กันนะคะ เป็นที่ดินประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรมนะคะ เขาแบ่งให้เป็นสามสีนะคะ เขตพื้นที่สีเขียว เป็นที่ดินประเภทชนบทและเกษตรกรรมนะคะ หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าเอ่อสามารถสร้างตึกสูงได้ไม่เกินสี่ชั้นนะคะ เขตสีเขียวมะกอกนะคะ เป็นที่ดินประเภทสถาบันการศึกษา เป็นโรงเรียน เป็นมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ เขาจะแบ่งโซนแบ่งสัดส่วนที่ดินของสีนี้อย่างชัดเจนนะคะ ที่ดินสีนี้จะอยู่ในเขตชุมชนนะคะ ต่อไปเป็นเขตสีขาวเส้นทะแยงสีเขียวนะคะ เป็นที่ดินประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่ดินประเภทนี้นะคะ เขาจะสร้างผลิตทำคอนกรีตผสม และอนุรักษ์คุณภาพสิ่งแวดล้อมเอาไว้นะคะ หรือว่าสร้างคลังน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้นไปนะคะ เรามาดูกันที่ที่ดินประเภทที่ห้านะคะ เป็นที่ดินประเภทอนุรักษ์เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์และศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะ เขากำหนดให้เป็นสีน้ำตาลอ่อน ที่ดินประเภทนี้จะเกาะกลุ่มกันอยู่ในโซนกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ อย่างเช่นอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอยุธยาเป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเป็นที่ดินประเภทที่หกนะคะ ที่ดินประเภทนี้นะคะ เขากำหนดให้เป็นประเภทสถาบันราชการ การสาธารณูปโภค การสาธารณูปการนะคะ เขาแบ่งไว้เป็นสองสีนะคะ เขตพื้นที่สีเทานะคะ เป็นที่ดินประเภทสถาบันศาสนา เขาจะแยกเป็นเขตเป็นโซนอย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปเป็นเขตพื้นที่สีน้ำเงินนะคะ ที่ดินประเภทนี้นะคะ เขากำหนดให้เป็นประเภทสถาบันราชการนะคะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนชัดเจนนะคะ อย่างเช่นเขาจะแยกกรม กระทรวง ทบวงต่างๆ ไว้ในเขตในโซนอย่างชัดเจนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะ ของการแยกสีผังเมืองเบื้องต้น ที่ดิฉันอยากจะเอามาเล่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคน ผู้ชมและผู้ติดตามรับชมรับฟังนะคะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นสร้าง หรือว่าผู้ที่อยากจะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่า Developer นั่นเองนะคะ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่คุณจะต้องศึกษา รายละเอียดเงื่อนไข ทำความเข้าใจ สร้างให้มันถูกต้องตามสี ตามผัง ตามประเภทที่เขากำหนดให้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมของคุณนะคะ ไว้ในเขตชุมชน อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการผิดกฎหมายผิดกฎข้อบังคับ แล้วก็จะโดนปรับอีกด้วยนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ไว้ใกล้กับสถาบันการศึกษา หรือว่าใกล้กับโซน หรือว่าเขตพาณิชยกรรมนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่คุณจะต้องศึกษาทำความเข้าใจเงื่อนไขข้อกำหนดต่างๆ สร้างให้ถูกต้องตามสีผังเมืองตามเขต ตามประเภทที่เขากำหนด จึงจะสามารถ ขออนุญาตทำการก่อสร้าง หรือว่า ขออนุญาตทำการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของคุณได้นั่นเองนะคะ วันนี้ดิฉันขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตาม อี พี สอง ด้วยนะคะ ดิฉันจะมาพูดจะมาเล่าถึงเนื้อหาเกี่ยวกับการค้นหาที่ดิน ทำเลที่ดี แล้วก็การวางแผนจัดการการค้นหาที่ดินนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ฝากให้ติดตามด้วยนะคะ หากชื่นชอบเนื้อหาของคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ